สวัสดีค่ะพบกับช่อง ATV นะคะ วันนี้ก็จะมารีวิว Labubu เป็นแบบผลไม้ค่ะ
รุ่น Fruit
ใช
ใช่ไหมเป็นแบบตัวผลไม้
่
The Monster Fruit
ใช่
ไหนอาหารมาที่มีแบบไหนบ้าง
ก็เดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มี 12ตัวค่ะ
อ่า ทั้งหมด 12ตัว secret 1ตัว
ใช่ ใช
ใช่ไหม
่
อยากได้ตัวไหน
อยากได้สับปะรดกับ กล้วยค่ะนี่น่ารัก
อืม
นะ มันแกะเลย คือแบบอุ๊ย อยากได้นะเนี่ย ว่า ปะคือสับปะรดอะมันเป็นแบบเบลเล่เห็นไหมเบลเล่มันน่ารักไง มาดูกัน สับปะรดมันก็กล้วยสับปะรดมันก็กล้วย สับปะรดมันก็กล้วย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  ทำไมมีแง่งอ่ะ คืออะไรอ่ะ
น้ององุ่น
เขาทำ น้ำองุ่น
อื
อยาก
ม อันนี้ฐานอันนั้นเป็นอะไรเป็นฐานเขาหรือเปล่า
ทำไมไม่ค่อยได้ไม่สมหวังเลยเนี่ย
เอาเกรฟหรือองุ่นนะ
นี่ก็จะเป็นถังองุ่น กับองุ่น นี่ก็จะเป็นองุ่นถึงอุ้ยน่ารักอุ้ยมีความแบบเสื้อเลอะฉันทำองุ่นแล้วเสื้อเลอะ ชุบเอ๊ะเสื้อตรงนี้ อย่างนี้อุ้ยน่ารักน่ารักนะ คือน้องแบบตัวเขียวใช่ไหมแล้วก็ใส่หมวกแล้วน้องก็มีความแบบเอ้ย อ๋อเขาหมายถึงว่าเขากำลังเหยียบเขาทำน้ำเห็นปะมันมีก๊อก
น้ำองุ่นก็คือเอาองุ่นเนี่ยมาใส่ใน
ใช่เขาทำ เขา
ถังไม้โอ๊ก
ใช่อุ้ยแล้วเขาก็เลยไปบี้
แล้ว แล้วก็สมัยโบราณเป็นอย่างนั้นสมัยโบราณก็ใช้นี่คือวิธีการทำแบบทำน้ำองุ่นสมัยโบราณถ้าท่านจำไม่ผิดนะ
จริงเหรอ เราทาความสะอาดใช่ไหม
ก็ต้องสะอาดแล้วสิ
น่ารักโอเค
ไหนดูการ์ดเขาซิเอาการ์ดมาวางข้างหน้าหน่อย
นี่ตัวน้องก็จะเป็นเขียวอุ้ยข้างหลังสวยมาก
อืม หันมาสิ
นี่น่ารักมากเป็นรูปแบบ
อ่ ก็เป็นสารพัดผลไม้เลยใช่ไหม
ใช่ เหมือนเป็นแบรนด์ผลไม้เอามาติดเนี่ย
อ๋อ
น่ารักอ่ะไปต่อ